การซื้อสินค้าที่ถูกยึดมาจากไฟแนนซ์เนี่ยซื้อได้ไหมครับเชค
ในบ้านเรานี่เรื่องสินค้าที่ถูกยึดเนี่ยไม่ใช่เรื่องไฟแนนซ์อย่างเดียวเนี่ยที่พี่น้องจะต้องระวังนะครับ
ครับ
มีที่ถูกยึดจากสมกรจาก ที่สินค้าที่เข้าจากต่างประเทศและไม่สามารถจ่ายภาษีได้ จากโรงจำนำจากหลายหลายสถาบันที่มีการ จำนองสินค้าหรือมีการยึดสินค้าเนื่องจากไม่มีความต่อเนื่องในการชำระค่าสินค้า การยึดนี่นะครับโดยทั่วไปเนี่ยในหลักการศาสนาเนี่ยไม่ถือว่าผิดหลักการ ถ้าหากว่าถูกยึดเพื่อไปขายจะได้ชำระหนี้สิน แต่ปัญหาของ สถาบันต่างๆในบ้านเรานะครับโดยเฉพาะโรงจำนำเนี่ย หรือของเรื่องภาษีเนี่ยมันถูกยึดพอไม่สามารถชำระดอกเบี้ยก็มี และบางทีเนี่ยถูกยึดแล้วเนี่ยยึดเลยถึงแม้ว่าถ้าไปขายเนี่ยอาจจะได้ราคามากกว่า ส่วนที่เป็นหนี้สินหรือดอกเบี้ยที่ค้างอยู่
ครับ
ทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นกระบวนการที่ไม่ยุติธรรมและผิดหลักการศาสนาผิดหลักการศาสนาเพราะมีข้อเกี่ยวข้องกับเรื่องดอกเบี้ยมีข้อเกี่ยวข้องกับเรื่องความไม่เป็นธรรมนะครับกับคนที่ซื้อสินค้าและจ่ายดอกเบี้ยและถูกยึดสินค้าไปทั้งหมดเลยเนี่ยเพราะขาดการชำระ สักกี่เดือนนะครับ ตามหลักศาสนาเนี่ยถ้าเราจะเอาอะไรมาค้ำประกันหนี้สินที่ไม่มีดอกเบี้ยนี่สามารถกระทำได้ ถ้าใช้หนี้ไม่ได้เนี่ยก็สิ่งค้ำประกันเนี่ยเอาไปขาย ส่วนที่ได้มาก็ไปใช้หนี้ที่ยังติดอยู่
ครับ
แล้วถ้ามีส่วนเกินเนี่ยก็ต้องคืนเจ้าของส่วนมากกฎหมายตามกฎหมายบ้านเรานะไม่มีคืน บางคนบอกว่าเพราะมันไม่พอยังไงก็ตามไม่ถ้าไม่มีระบุว่าถ้าเกินนี่มันต้องคืนตามหลักการศาสนาแต่มันไม่ใช่เช่นนั้นฉะนั้นสินค้าที่ถูกยึดไปแล้วเอามาใช้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องความอธรรม มันมีปัญหาเรื่องดอกเบี้ยที่มันเกี่ยวข้องกับสินค้าเหล่านี้มันมีกับความไม่ชอบธรรมในการยึดสินค้าเหล่านี้เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า لا يحل مال امرئ مسلم إلا عن طيب نفس บันทึกโดยบุคอรีไม่ฮะลาล ซึ่งทรัพย์สินของมุสลิมคนหนึ่งคนใดที่เขาไม่สมัครใจที่จะให้ ทรัพย์สินที่ถูกยึดส่วนมากนี่นะชาวบ้านเขาไม่สมัครใจให้ยึด และตามหลักการศาสนาไม่ใช่ว่าไม่ชำระเดือนสองเดือนแล้วยึดเลยนะตามหลักการศาสนานี่ต้องดูก่อนสภาพคนที่ไม่ได้ชำระเนี่ยเขาแย่จริงหรือเปล่าถ้าแย่จริงเนี่ยต้องผ่อนให้เขานะ เราต้องอำนวยความสะดวกให้เขาแต่ถ้าเขามั่งคั่งมีและไม่ชำระนะอันนั้นนะว่ากันอีกทีหนึ่งแต่กฎหมายบ้านเรานี่มันไม่ใช่อย่างนั้นมันตายตัว
ครับ
ตามเงื่อนไข 2-3 เดือนแล้วเนี่ยไม่ชำระเนี่ยยึดเลย ถึงแม้ว่าเรายากจนแย่ขนาดไหนนะก็
อืม
แย่ก็ต้องยึดอย่างเดียว
ครับ
ฉะนั้นสินค้าที่จะถูกยึดมาขายนี่นะครับมันมีปัญหาเราอย่าไปซื้อเลยนะครับ
ครับ
ขั้นต่ำของมันในเรื่องชุบฮัตนะครับก็อย่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่มีชุบฮัตครับ
ครับผม